สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับเราสองคนนะคะโน้ตและพี่ภูมิค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะ รวมถึงเรื่องราวดีๆ ความสนุกสนานมามอบให้กับคุณผู้ชม
ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเริ่มที่จะคลี่คลายลงมาแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสภาพร่างกายและก็จิตใจของคนไทยทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าน่าใช้เวลาสักพักแหละกว่าที่จะรักษาและก็เยียวยากันได้น้องโน้ตครับพอจะมีวิธีแนะนำให้กับเพื่อนๆทางบ้านบ้างไหมครับ
นึกว่าวิธีนี้ดีเลยค่ะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนความวิตกกังวลนะคะ ซึ่งเชื่อว่าแต่ละคนก็คงจะมีอยู่มากเลย มาเป็นโอกาสในการทำสิ่งดีๆทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน
ครับ
อย่างการไปเป็นอาสาสมัครค่ะ ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยที่เดือดร้อนมากกว่าเรานะคะ เชื่อว่าก็จะเป็นความสุขใจที่เราเองก็ได้รับ และก็คนอื่นๆก็ได้รับด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นข้อคิดที่ดีแล้วก็ work มากเลยนะครับในช่วงวิกฤตเนี่ยบางทีก็เปิดโอกาสให้คนที่รักกันเนี่ยนะครับได้กลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้น
ค่ะ
ช่วยกันแก้ปัญหานะครับสนิทสนมปรึกษากันมากขึ้นดีไม่ดีเนี่ยอาจจะรักกันมากขึ้นก็ได้ในช่วงนี้คู่รักคู่ไหนก็ตามนะครับที่มีภาพน่าประทับใจทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ยส่งเข้ามาหาพวกเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพการ
แน่นอนค่ะ
แบกถุงทราย ก่อปูนฉาบกำแพงขนตู้เย็นร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับแชร์เข้ามาที่ทาง
ค่ะ
Facebook ของชูรักชูรสเราขอรับสมัครจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เลยกันครับ
แต่ว่าตอนนี้ความสนุกสนานในทุกๆช่วงก็รอคุณผู้ชมอยู่เช่นกัน เราไปพักโฆษณากันสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกันค่ะ
ผู้ชายเนี่ยไม่มีทุนจะกล้านัดหญิงออกเดทไหมครับ อย่างเช่นไปโอ้โหกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เงินซื้อได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นความรัก คุณไปซื้อความรักมา คุณก็เหมือนกับว่า คุณมีแฟนเป็นผู้หญิงขายตัวนะคะ
โอ้ว้าวคืนนี้ขอพาคุณผู้ชมเกาะขอบสนามปฏิบัติการรักกับน้องๆโรงเรียนศีลาจารพิพัฒน์ ที่นี่นอกจากส่งเสริมให้เด็กเรียนเด่นเล่นดีมีวินัยฝ่ายคุณธรรม ยังเล็งเห็นความสำคัญในพัฒนาการของเด็กอีกด้วยแม้กระทั่งเด็ก LD หรือเด็กที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ก็สามารถเรียนร่วมชั้นกับเพื่อนๆได้โดยไม่ปิดกั้นโอกาส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดศึกรักนะคะ ด้วยหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ว่าระหว่างทุ่มทุนกับทุ่มใจน้องๆว่าทุ่มแบบไหนจะได้ใจไปมากกว่ากันค่ะ
หนุ่มโรแมนติกอย่างพี่ น่าจะทุ่มใจมากกว่าพี่โน้ต
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่เคยได้ยินได้ไงฮะเขาว่าว่าโรตีต้องใส่ไข่
ค่ะ
หัวใจต้องใส่รักก๋วยเตี๋ยวต้องใส่ผัก
ค่ะ
อยากมีความรักต้องใส่ใจ
เชื่อว่าตอนนี้สาวๆแถวนี้เคลิ้มกันเป็นแถวแล้วแหละแต่ว่ามีอยู่ 2 กลุ่ม 2 ทีมค่ะ ที่เป็นตัวแทนของน้องๆโรงเรียนนี้นะคะ ยังไม่เคลิ้มตามพี่ภูมิแน่นอน จะเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราเชิญ แนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาทีมพี่ก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
พวกเราทีม X ได้ XD X อย่างนี้ต้อง X Ranger
แนะนำตัวให้กับหนุ่มๆที่กำลังชมเราอยู่ทางบ้านเลยนะครับสาว
ค่ะพวกเราทีมมาแรง
ๆตอนนี้เราเชิญกัปตันทีมขึ้นมาเปิดแผ่นป้ายกันดีกว่ากัปตันทีมเชิญครั
เชิญเลยค่ะ
บ ใครจะได้หัวข้ออะไรไปเปิดแผ่นป้ายครับ
เลือกเลยค่ะ
ปั๊บวับ
เบอร์ 1หรือเบอร์ 2นี่ค่ะ
เชิญ
มาแรงนะคะได้หัวข้อทุ่มใจมีโอกาสได้รักมากกว่าค่ะ ส่วนทีม X ได้ XD X Ranger นะคะได้หัวข้อทุ่มทุนมีโอกาสได้รักไปมากกว่าค่ะ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
การดำรงชีวิตสมัยนี้ทุนก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วครับ เกิน1,000,000%ครับพี่ จัดๆเลย
ทีมนั้นนะคะอยากจะบอกว่าระวังตัวไว้ให้ดีค่ะ คุณจะโดนโจมตีแล้วค่ะ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk.
สู้ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ใจเขานะคะ เราก็ต้องมอบใจให้เขาค่ะ
ขอกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยนะคะ เพราะยังไงความรักก็ชนะทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
ขอเปิดตัวนะคะกูรูรักติวเตอร์เลิฟของเราให้น้องๆได้รู้จักกันก่อนเลยนะคะ คุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยครับ ตอนนี้น้องๆของเราคงจะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะมาตัดสินกันว่าทีมไหนจะได้ขึ้น present ก่อน
เมื่อแต่ละทีมตัดสินด้วยกติกาสุดคลาสสิก โดยการเป่ายิงฉุบ ปรากฏว่าทีมฝ่ายหญิงทีมมาแรงเป็นผู้ชนะเลยเลือกให้ฝั่งชายทีม X Ranger ออกมาโชว์ลีลากันก่อนนั่นเองครับ
ทุนเป็นปัจจัยสำคัญของเศรษฐกิจในยุคนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีทุนเราจะไปทำอะไรครับ ผู้ชายเนี่ยไม่มีทุนจะกล้านัดหญิงออกเดทไหมครับ อย่างเช่นไปโอ้โหกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดผู้ชายไม่มีทุนแล้วคุณจะไปขอเขาแต่งงานยังไง แล้วคุณคิดว่าพ่อแม่ของเขาจะยอมรับหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเงินมาสู่ขอลูกสาวของเขาค่ะ
กัดก้อนเกลือกิน สมัยก่อนอาจจะใช้ได้ แต่สมัยนี้ใช้ไม่ได้แล้ว สมัยนี้ ก้อนเกลือยังแพงเลยอะ ที่ทำได้ก็คือกัดก้อนฝุ่นกินแล้วล่ะค่ะ
แก้คำพูดเลยนะคะว่าเงินมันจำเป็นกว่า คุณคิดว่าถ้าเขาไม่ได้รักคุณแล้วเขาจะซื้อของมาให้คุณไหมคะ ทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากความรักค่ะ ไม่มีความรักจะซื้อให้เขาทำไม รู้จักก็ไม่รู้จักถูกไหมคะ
ถ้าเราอยากจะได้รักจากเขาเราก็ต้องมีใจให้เขาถูกไหมคะ เราก็ต้องมอบความรักให้เขาก่อนนะคะ ต้องเอาใจแลกใจค่ะ
เงินซื้อได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นความรัก คุณไปซื้อความรักมาคุณก็เหมือนกับว่า คุณมีแฟนเป็นผู้หญิงขายตัวนะคะ
ทุ่มทุนหรือทุ่มใจ
ทุ่มทุนค่ะ
ต้องทำอะไรคะซื้ออะไรให้เขาอ่ะ
ของขวัญค่ะ
ซื้อของขวัญนะคะ
ทุ่มทุนครับ เพราะหน้าตาผมไม่ให้
บ้าแล้วก็ออกจะรอ มาดูสิ แซวเล่นนะครับแซวเล่น ใช้เงินหรือใช้ใจ
ใช้ใจครับ เพราะใจชนะทุกอย่างครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วทุ่มทุนกับทุ่มใจแบบไหนจะได้ใจไปมากกว่ากัน แล้วก็ได้รักมากกว่าเนี่ยคงต้องสอบถามกูรูรักของเราแล้วละค่ะ
มีชายหนุ่มสองคน ทุ่มใจให้น้องทุกอย่างให้หมดดูแลดีอะไรดีหมดเลย แต่คนหนึ่งนั่งรถเมล์มารับ อีกคนหนึ่งขี่รถเบนซ์มารับ คุณจะแต่งกับคนไหน ใครจะแต่งรถเมล์ยกมือขึ้นครับ ใครจะแต่งกับคนนั่งรถเบนซ์มายกมือขึ้นครับ เห็นไหมครับ น้องๆได้คำตอบแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนทุ่มใจให้เราเท่ากันสองคนเนี่ย ทุนเริ่มมีความหมายแล้วใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันกับที่ว่าถ้าเกิดคนสองคนทุนเท่ากัน แต่คนหนึ่งให้ใจมากกว่า เราก็เอาใจ นั้นถ้าเกิดเรามาแยกจริงๆระหว่างทุนกับใจเนี่ยถามว่ามันแยกกันได้ไหมคำตอบคือว่าแยกไม่ได้ ถามว่าทำไมแยกไม่ได้ เพราะว่าคำถามที่เขาถามมาคือในยุคนี้ เพราะฉะนั้นที่เราพูดแต่เมื่อกี้ทั้งหมดนี่คือสมมุติ ชีวิตเราสมมุติไหมครับน้องๆ พยายามเข้าสู่โลกความจริงโลกความจริงคืออย่างนี้ ทุนไม่ใช่เงิน เวลาก็เป็นทุน น้ำใจก็เป็นทุน การดูแลการอะไรต่างๆ ก็เป็นทุน ทุนนะคือใจที่ทุ่มลงไปนะคือทุนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทั้งใจและทุนที่เราเรียกว่าเงินนั่นก็คือทุน ถ้าเกิดไม่มีใครมาดูแลเอาใจใส่เรา เราจะแต่งไหม ไม่แต่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับน้องๆอย่าไปคิดมากสมมุติกันอยู่นั่นแหละ นะอยู่ในโลกความเป็นจริงว่าถ้าคนไหนมาดูแลเราดีนะครับรักเราจริงนะครับมันต้องมีทุนอยู่แล้วไม่งั้นมันไม่มีเวลามาดูแลใช่ไหม มีมากหรือมีน้อยอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดูว่าจิตใจเขาดีหรือเปล่าถ้าจิตใจเขาดีทุนน้อยกับทุนหนาก็ค่อยๆเลือกกันเอาแล้วก็จะเอาอย่างไรแต่ทุกคนที่มาหาน้องไม่มีทุนไม่มาเด็ดขาดครับการันตีได้
ลดจริงๆครับ
ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อรายการชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดน้ำมันนองขึ้นมาสูงระดับเอวเนี่ยแล้วสาวๆต้องเดินลุยน้ำมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับที่จะมีเจ้าปลิงน้อยเนี่ยแอบ ไชเข้าไปในจุดซ่อนเร้นของสุภาพสตรี
เราได้รับเกียรติค่ะจากวิทยากรนะคะท่านเป็นสูตินรีแพทย์ค่ะจะมาให้คำตอบกับเรานะคะคุณหมอสมบูรณ์รุ่งพรชัยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับช่วงวิกฤตน้ำท่วมนี้สาวๆหลายท่านก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพและก็สุขภาพของตัวเองนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดน้ำมันนองขึ้นมาสูงระดับเอวเนี่ยแล้วสาวๆต้องเดินลุยน้ำไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหน้าปากซอยเนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับที่จะมีเจ้าปลิงน้อยเนี่ยแอบไชเข้าไปในจุดซ่อนเร้นของสุภาพสตรี
เป็นไปได้ครับเพราะว่าปลิงเนี่ยเขาไม่มีตาแต่เขาจะใช้ตัวรับการเคลื่อนไหว
เหรอครับ
ฮะพอเขารู้สึกว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มก็เกาะได้เกาะเลย
แล้วเข้าไปในซอกหลืบของคุณผู้หญิงเลยได้ยังไงอะคะ
ครับ
ตัวปลิงเนี่ยมันมีความพิเศษนิดนึงครับตรงปากปลิงที่จุดสัมผัสกับเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สามารถจะปล่อยสารที่มีลักษณะชานิดๆทำให้เราไม่รู้สึกว่ามีอะไรมาเกาะ
เหรอครับ
ฮะอย่างยุงกัดรู้สึกคัน
ครับ
อยากตีแต่ว่าเนี่ยปลิงจะทำให้เราไม่รู้ตัวเลยว่ามีอะไรมาเกาะ
ใช่ค่ะเกาอยากตี
เข้าไปนี่เราไม่รู้เลยเหรอครับ ในกรณีที่เราใส่กกนอย่างรัดกุมเลยครับมันยังสามารถที่จะ
ใช่ครับ
เอาแบบฟิตๆเลยพอ
แทรกซึมเข้าไปได้ไหมครับ
เหตุการณ์ปลิงเข้าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มักจะเกิดในต่างจังหวัด เพราะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยพอลงน้ำนี่อาจจะเป็นแบบผ้าขาวม้าไม่ได้มีอิลาสติกรัดคอหรือกางเกงในอาจจะหย่อนไปสักนิดนึง
ครับ ครับ
ค่ะ
ย้วยหน่อยหนึ่งครับ
<laughs> ฮะย้วยไปนิดนึงถ้ารัดดีๆก็คงจะไม่มีปัญหาครับครับ
อ๋อ
คือไม่สามารถทะลุเนื้อผ้าเข้าไปได้แต่ถ้ามีรูมีช่องโหว่เนี่ย
ใช่
โอ้อันตรายเลย
ก็สามารถมุดเข้าไปได้
ใช่ครับเพราะตัวมันเป็นเมือกๆด้วยใช่ไหมครับมันก็สไลด์เข้าไปเนี่ยก็
ครับ แล้วเราจะทราบได้ไงครับว่ามีปลิงเนี่ยเข้าไปอยู่ในอวัยวะของเราแล้ว
ที่มาแล้วเราเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัว
ครับ
มาด้วยเรื่องของอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามีเลือดออก
ครับ
ครับถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะออกมาจากช่องคลอด
ค่ะ
หรือว่าปัสสาวะแล้วมีเลือดปนทั้งๆที่ไม่ได้มีรอบเดือน
ครับ
นะในของผู้ชายก็อยู่ดีๆก็ เหมือนกับมีออกมาทางทวารหนัก
อ๋อ
ของผู้ชายก็เข้าไปได้ด้วย
ได้ครับ
เอาปลิงออกจากร่างกายโดยเฉพาะแถวอวัยวะเพศหรือว่าของผู้ชายที่ทวารหนักเอาออกยังไงคะ
ปลิงเกาะเขาก็จะบอกเลยว่าห้ามดึงออก
เอาทำไมครับ
เพราะว่าไอ้ตรงปากที่มันมีเกาะเนี่ย
ครับ
มันมีเจาะลงไปด้วยใช่ไหมพอเราดึงออกมาปุ๊บมันก็เนื้อก็ฉีก
ค่ะ ก็จะทำให้เป็นแผลเปิด
อ๋อมันคือมันก็ฝังเขี้ยวไว้
แล้วก็ตรงปากเคี้ยวเขาเนี่ยตัวที่เขาเกาะเนี่ยจะปล่อยสารที่เป็นเรียกว่าฮิสตามีนซึ่งจะสารเนี่ยมันจะทำให้เลือดตรงนั้นมันไม่หยุด
ครับ
แล้วเขาก็ดูดเลือดไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอจริงๆแล้วการเอาออกจริงๆก็คือว่าต้องทำอะไรก็ได้ให้เขา
ครับ
คลายตัวออกมาเองครับก็
คลายตัวออกมาเอง
ค่ะ
แค่ใส่น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นนิดนึง
ค่ะ
ฮะ
ฮะไประคายเขาออกมาเขาก็ปล่อยตัวออกมาก็หลุดออกมาแล้วครับ
อ๋อ ส่วนน้ำเกลือเข้าไป
ใช่ครับ
ปลอดภัยต่ออวัยวะเพศของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แล้วก็
อืม
ตรงนั้นเลือดออกก็หยุดเลือดให้เรียบร้อย
งั้นให้ดีก็คือสังเกตเรื่องของเลือดถ้าเกิดมีเลือดกระปิดกระปอยออกมาโดยที่ไม่ได้มีรอบเดือนเนี่ยก็รีบไปปรึกษาคุณหมอซะโดยเฉพาะใครก็ตามที่รู้ตัวว่าอาจจะได้เดินลุยน้ำบ้างช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะก็ดูแลกันด้วยนะคะแต่ว่านอกจากเรื่องของปลิงในจุดซ่อนเร้นของคุณผู้หญิงยังมีอีกเรื่องนึงที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะนั่นคือเรื่องของความสะอาดในจุดซ่อนเร้นของคุณผู้หญิงช่วงน้ำท่วมก็จะมีหลายคนที่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพบางทีก็อาจจะเจอห้องน้ำที่ไม่สะอาดบ้างเพราะหลายๆคนใช้ร่วมกันเราจะดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ต้องบอกก่อนว่าที่ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยแล้วคิดว่ามันมีกระเด็นกระเด็นเข้ามา
ครับ
ค่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วโดยปกติไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
โอกาสเป็นไปได้น้อยมาก
เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ติดไม่ติดเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่สภาพผิวหนังของคุณผู้หญิงมากกว่า
อ๋อเหรอครับ
ของตัวเองเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับผิวหนังที่มีผื่นบางหรือว่าแห้งซึ่งจะขาดตัวไขมันที่เคลือบผิวเนี่ยทำให้พวกเชื้อเนี่ยเข้ามาก่อตัวได้ง่าย
และความแห้งเกิดจากอะไรได้บ้างคะการทำความสะอาดมากเกินไปหรือเปล่า
เป็นปัจจัยหนึ่งที่เจอบ่อยในเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดมากไปก็ทำให้ผิวแห้งแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นด้วยเลยครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าประเทศไทยไม่เหมือนต่างประเทศตรงที่เป็นเมืองร้อนชื้น
ค่ะ
ฮะผู้หญิงก็ มันมีโอกาสที่จะเป็นชื้นง่าย
ครับ
โดยเฉพาะชุดชั้นในอะไรเงี้ยนะฮะก็จะชื้นง่ายแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงบางคนที่ค่อนข้างจะ
อืม
วิตกกังวลเรื่องนี้หน่อยนึงก็จะล้างเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยฮะพอล้างมากๆเนี่ยมันทำให้ภาวะความเป็นกรดด่างของบริเวณนั้นเสียไปได้
ครับ อืม อืม
แล้วก็เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อที่เราไม่ต้องการให้เจริญเติบโตเข้ามา
อ๋อเหรอครับ แล้ว
ฮะ
แล้วอย่างนี้นี่ควรจะดูแลรักษาความสะอาดยังไงครับตรงนั้น
อืมใช่ยิ่งบางคนไปเจอน้ำท่วมขังมาเขากลับมาก็หลายๆคนก็มักจะทำความสะอาด
ใช่เดินลุยน้ำ
ใช่
เขากลับมาเขาอีอยู่แล้วเขาก็ต้องล้างต้องเช็ดถูกไหมครับ
step ที่1เมื่อมีปัญหาก็เมื่อผ่านสิ่งสกปรกมาปุ๊บ
ครับ
รีบทำความสะอาดก่อนนะครับการชะล้างด้วยสบู่ธรรมดา
ค่ะ
ไม่ต้องล้างเข้าไปในภายในนะครับฟอกเหมือนกับเราอาบน้ำอะฮะธรรมดา
ภายนอกเท่านั้น
ภายนอกเท่านั้นครับฮะไม่ต้องขัดเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาดเช็ดให้แห้งเร็วๆนิดนึงครับเพราะว่าเชื้อราเนี่ยจะ จะเกาะตัวได้ดีในผิวที่มันชื้นๆ
ครับ
ค่ะ
มันถ้าแห้งๆปุ๊บก็เชื้อราก็ไม่ค่อยขึ้นและเชื้อโรคต่างๆก็จะน้อยลงแต่ว่าเรารู้สึกว่าผิวแห้งไปหน่อยนึง
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เปราะบางรับเชื้อโรคได้ง่ายแล้วก็อาจจะทาพวกโลชั่นบำรุงผิวอ่อนๆเช่น
ครับ
baby lotion นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ให้ผิวมันแห้งจนเกินไป
ครับ
หรือถ้ามีผื่นบริเวณอับชื้นอย่างเงี้ยก็ควรจะรักษาไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื้อรังซึ่งมันจะเป็นแบบจุดที่ทำให้เชื้อโรคเข้าไปในตัวเราได้ง่าย
ครับ แต่บางทีสุภาพสตรีเนี่ยไปเดินลุยน้ำ
ค่ะ
เขาก็รู้สึกแล้วโอ้โหน้ำมันสกปรกเหลือเกินดำปิดปีเลย
ยิ่งบางคนช่วงนั้นมีประจำเดือนด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เอ๊ะน้ำมันต้องเข้าไปข้างในสิมันต้องมีซึมเข้าไปข้างในบ้าง
ค่ะ
แล้วจะให้ฉันไม่ทำความสะอาดข้างในเลยได้ยังไงอะหรือว่ามันทำความสะอาดตัวของมันเองได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของผู้หญิงเนี่ยก็สร้างมาสำหรับเผื่อภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วฮะเพราะว่าในช่องคลอดมันก็เหมือนกับเป็นจุดที่มีโอกาสที่จะได้รับ
ครับ ครับ
เชื้อโรคอะไรเข้าไปโดยที่เราไม่อยากให้เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นในช่องคลอดเนี่ยจะมีเขาเรียกเชื้อที่เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดดีที่คล้ายๆกับคอยจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้ามาอยู่แล้ว
ครับ แลคโตบาซิลลัสใช่ไหมครับ
อะไรแบบนั้นนะครับ <laughs> ถูกแล้วครับพวกโปรไบโอติกอะไรพวกนี้จะเป็นเชื้อที่
เอา ใช่ด้วยเหรอ ครับ
friendly เขาเรียกว่าเป็น friendly bacteria เป็นแบคทีเรียเป็นมิตรต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีแบบแบคทีเรียที่ผู้หญิงใช้นะครับ
กินได้ เหรอครับ
ไว้ใช้เฉพาะเป็นจุดซ่อนเร้น
เหรอฮะ
ฮะเพื่อทำให้สมดุลของบริเวณนั้นเนี่ยเป็น natural คือเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็เชื้อก่อโรคต่างๆก็จะได้ไม่ก่อให้เกิดขึ้นมา
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลอะไรน้อยไปไม่ดูแลเลยก็ไม่ดีนะคะแต่ว่าดูแลมากเกินไปอาจจะเกิดปัญหาแล้วก็เกิดเชื้อโรคตามมาจากความสะอาดเกินไปหรือแห้งเกินไปนั่นเองนะคะ
ฮะ อืม อืม
ใช่ครับ
สำหรับจุดซ่อนเร้นดูแลกันช่วงวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ
ครับต้องขอบคุณคุณหมอสมบูรณ์ด้วยนะครับที่วันนี้มาร่วมรายการกับเราแล้วก็ให้ความกระจ่างศาสตร์กับทุกๆคำถามครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับแต่ถ้าเกิดเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาใช้เข้าไปอยู่ในเหมือนกับว่าในตัวเนี่ยอยู่ไม่ได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อแต่ช่องคลอดอยู่ได้
ฮะ
รูทวารอยู่ได้ไหมครับ
ได้
อันนั้นมันจะเหม็นหน่อยนะฮะ มันไม่น่าทนอยู่ได้
ปิงอาจจะไม่มีจมูกรับกลิ่นแต่ว่ารับแต่เลือดอะไรแบบนี้
อาจจะได้มากกว่าเลือดด้วยนะครับน้องๆครับ